สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระงั่ง พิมพ์เศียรแหลมนะครับ อยุธยาตอนต้นนะครับ วันนี้ก็มาดูความสวยงดงามนะครับ ตัวนี้จะเนื้อดินจะ ไม่ใช่สีแดงนะครับ ตอนต้นนี้เนื้อดินจะเป็นสีดำๆนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดด้านหลังกันนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดินนะฮะ ดินนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เม็ด หินสีแดงๆนี่ขาดไม่ได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ซูมให้ดูแบบชัดๆนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ จุดที่บอกแท้เก๊ก็ จะหยุดตรงนี้นะครับ ส่วนมากที่ผมดูนะครับ ก็จะวัดกันตรงนี้เลยนะครับ ถ้ามีหินแดงๆแบบคล้ายๆพลอยเนี่ยผม มั่นใจเป็นพิเศษนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นข้างบนใหม่อีกที เห็นไหมฮะ เราก็มาดูด้านหน้ากันอีกทีนะฮะ เดี๋ยวจะ ซูมถอยหลังให้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะสึกเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าผมก็ชอบนะครับ เพราะว่าค่อนข้างพัดที่จะแท้นะครับ ทีนี้ก็หาได้ยากนะครับ ในของ พระงั่งนะครับ พิมพ์เศียรแหลมนะครับ เป็นยุคต้นๆนะครับ เนื้อดินจะออกประมาณนี้นะครับ ดินดำๆนะครับ ส่วนมากนี่นะครับ จะมีแร่ของพวก เหล็กไหลพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ ปนผสมเป็นเม็ดสีดำๆนะครับ เห็นไหมฮะ อยู่ในช่วงนี้นะครับ ใครเคยเห็นเม็ดเหล็กไหลก็จะประมาณนั้นอาจจะมาบดนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีส่วนผสมนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเขายังมีการสู้รบกันอยู่นะครับ ก็อาจจะ ถือว่าเอาเหนียวไว้ก่อนนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ จะซูมแบบชัดๆให้ดูอีกทีนะครับ สงสัยใกล้ไปนะครับ มาดูใต้ฐานกันบ้างนะครับ ใต้ฐานนะครับ เห็นไหมฮะ จะอยู่ในช่วงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเม็ดของพวกเหล็กไหลก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณช่วงนี้นะฮะ ดำๆนิดนึงนะครับ ที่บดกันอยู่นะครับ แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เห็นไหมครับ เม็ดจุดสีแดงๆนะฮะ จุดบอกว่าแท้หรือเก๊นะครับ ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ของ แม่พิมพ์นะ แม่พิมพ์นี้ต้องดูเป็นหลักนะครับ นะฮะ แม่พิมพ์นี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สงสัยจะพังนะครับ นี่นะครับ แม่พิมพ์ มาดูด้านหลังนะครับ แม่พิมพ์จุดพิมพ์เศียรแหลมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีขีดขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ เส้นหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ จุดนี้จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ของพิมพ์นะครับ มากพิมพ์องค์นี้ก็ทะลุเยอะนะครับ เห็นไหม อีกที่หนึ่งก็จะอยู่ในช่วงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงศีรษะนะครับ นี่นะฮะ ของพิมพ์เศียรแหลมนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบพระคุณมากครับ